Xin chào thầy giáo và cô giáo, chúng em tên là ปิยชาติ ศรีบุญมี หทัยการ ดีธรรมา ประเสริฐ คุณฟอง và ชลินรัตน์ เสงี่ยม Chúng em học lớp hai trên năm và ba trên năm. Hôm nay chúng em xin trình bày bài nói về Ngày của mẹ.
Xin chào กราบเรียนพระอาจารย์ทุกท่าน พวกเราชื่อเด็กชายปิยชาติ ศรีบุญมี เด็กหญิงหทัยการ ดีธรรมา เด็กหญิงชลินรัตน์ เสงี่ยม และกับผมเด็กชายประเสริฐ บุญฟอง ขอบคุณครับ พวกเราเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับห้าและสามทับห้าครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องวันแม่แห่งชาติ โดยภาษาเวียดนามและภาษาไทยครับ
Ngày của mẹ là một ngày lễ lớn và quan trọng của tất cả các nước trên thế giới nói chung và của đất nước Thái Lan nói riêng. Ngày của mẹ là cơ hội để mọi người tôn vinh và tỏ lòng biết ơn đến mẹ, người đã sinh ra chúng ta trên cuộc sống này.
วันแม่ เป็นวันที่สำคัญของทุกประเทศทั่วโลก และเป็นวันสำคัญของประเทศไทย และโดยเฉพาะถือวันแม่ถือว่าเป็นวันที่สำคัญของลูกๆทุกคนให้เกียรติและตระหนักในความสำคัญของคุณแม่ ซึ่งเป็นคนที่ทำให้เรามีชีวิตในโลกนี้
Ngày của mẹ được chính phủ Thái Lan quy định vào ngày mười hai tháng tám hàng năm, tức là ngày sinh nhật Hoàng Âu, vì người dân Thái Lan tin rằng Hoàng Âu và mẹ của cả đất nước là người có ý nghĩa rất quan trọng đối với cuộc sống của người dân Thái Lan.
วันแม่ของประเทศไทยได้รัฐบาลจัดขึ้นในวันที่ สิบสอง เดือนสิงหาคมของทุกๆปี ซึ่งเป็นวันสมเด็จพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เพราะคนไทยเชื่อว่าสมเด็จพระนางเจ้าเป็นแม่ของแผ่นดิน ท่านเป็นแม่หลวงของปวงชนชาวไทย และเป็นบุคคลที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากสำหรับชีวิตของคนไทย
Vào ngày của mẹ, người sinh Thái Lan thường tổ chức các hoạt động như treo cờ Tổ quốc, đi làm lễ trong chùa và đặc biệt là tất cả mọi người con sẽ sưng phong hoa lan lên tặng mẹ và nhận những và nhận những lời chúc tốt lành từ mẹ.
กิจกรรมต่างๆ ที่คนไทยได้ปฏิบัติในวันแม่แห่งชาติ คือ ประดับธงชาติตามอาคาร บ้าน เรือน จัดกิจกรรมเกี่ยวกับการบำเพ็ญประโยชน์ ทำบุญใส่บาตรอุทิศส่วนบุญกุศลให้ เพื่อรำลึกถึงพระคุณของแม่ และที่สำคัญคือนำพวงมาลัยดอกมะลิไปกราบขอพรจากแม่
Vòng hoa nhài được coi là biểu tượng tinh khiết và ngọt ngào của tín mẫu tử, bởi hoa nhài có màu trắng trong và thơm mát không phai.
พวงมาลัยดอกมะลิถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่แห่งชาติ เนื่องจากดอกมะลิมีสีขาวบริสุทธิ์ และยังส่งกลิ่นหอมได้ยาได้นาน อีกทั้งยังออกดอกได้ตลอดปี เปรียบได้กับความรักของแม่ที่มีต่อลูกไม่มีวันเสื่อมคลายครับ ขอบคุณท่านอาจารย์ทุกท่านที่ให้เกียรติรับฟัง ขอบคุณครับ สามเอ